สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรสิเว้าถึงปัญหาของผักอีตู่ แล้วก็วิธีแก้ปัญหา มีทั้งหมดอยู่สี่ปัญหานะคะ ผักอีตู่หรือภาษาไทยเอิ้นว่าใบแมงลักนะคะท่านผู้ชม คือเฮาบ่ต้องไปหวังว่าเฮาจะเพาะเมล็ดแล้วก็น้อยๆ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด แค่ว่าเฮาซื้อมา เอากระถางมาตั้งไว้เนี่ย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิรอดนะคะท่านผู้ชม ปัญหาประการที่หนึ่งที่พบบ่อยที่สุดของผักอีตู่ก็คือ ปัญหายอดหงิกนะคะ ใบหงิก เฮาตรวจเบิ่งว่ามันใบหงิกย้อนหยัง ใบหงิกย้อนมีเพลี้ยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ มีเพลี้ยมากิน มากินยอดแล้วก็เฮ็ดให้ใบหงิกนะคะ เฮาก็สิใช้หลักการเดียวกันกับการปลูกสะระแหน่นะคะ ถ้ามีเพลี้ยเฮาก็จะเด็ดออกค่ะท่านผู้ชม หนึ่ง เด็ดออก สอง เอาไปตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำแต่ว่าบ่แม่นว่ามุดลงในน้ำนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าตั้งน้ำจั่งใด เฮาก็จะตรวจเบิ่งเรื่อยๆ คือเฮาเฮ็ดเกษตรแบบออร์แกนิกนี่เนาะ เฮาจะบ่ใส่สารเคมีนะคะท่านผู้ชม ถ้าเฮาฉีดพรวดๆ เลยเนี่ย มันก็จะบ่ยากดอก เอาสารเคมีมาฉีดแล้วก็ฆ่าเพลี้ยไปเลย แต่ว่าขณะเดียวกันเฮาก็ฆ่าเจ้าของไปนำค่ะท่านผู้ชม เฮาบ่เอาวิธีนั้นเนาะ เฮาเอาแบบปลอดภัยนะคะ คือตามเก็บค่ะ ยอดใดหงิก ยอดใดมีเพลี้ย เฮาก็ตามเก็บออก อย่าปล่อยไว้นะคะ นี่นะคะ เห็นบ่ มีมด นี่มีมด ถ้ามีเพลี้ยอยู่ไสจะเห็นมดอยู่หั่นนะคะ เพิ่นโตการเลยค่ะ มด มดเอาเพลี้ยขึ้นมาค่ะท่านผู้ชม นี่ เพราะว่าเขา พอมีเพลี้ยแล้วมดเพิ่นก็จะได้กินน้ำหวานจากเพลี้ยนะคะ เขาอาศัยซึ่งกันและกัน หลังจากเก็บยอดที่ติดเพลี้ยแล้วนะคะ เฮาก็จะเอามาโรยใส่แดดนะคะ อย่าเอาไปถิ่มไว้แถวนั้นนะคะท่านผู้ชม เฮ็ดคือกันกับสะระแหน่เลย เอามาถิ่มตากแดดไว้ค่ะ เพื่อฆ่าเพลี้ยนะคะ ปัญหาเพลี้ยนอกจากจะเด็ดออกแล้ว เฮาก็จะเอาไปตั้งน้ำนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้ผลเกือบ 100% นะคะ เป็นวิธีที่สามารถคงผักอีตู่ของเฮาไว้ในสวนได้ค่ะท่านผู้ชม มีเทคนิคในการตั้งนะคะ มาเบิ่งกันค่ะ นี่นะคะ การตั้งน้ำ การตั้งน้ำนะคะ กระถางผักอีตู่ อย่าตั้งลงในน้ำนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้รากของเขาเน่าได้นะคะ เฮาจะเอาก้อนอิฐมาวางแบบนี้นะคะ มาวางแล้วค่อยเอากระถางมาตั้งอีกทีหนึ่ง เพื่อป้องกันบ่ให้มดขนเพลี้ยขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ผลอยู่ค่ะท่านผู้ชม ได้ผลเกือบ 100% นะคะ เพราะว่าอาจจะมีตกค้าง หรืออาจจะมีเพลี้ยบางอย่างที่เขาบินได้นะคะ มีปีกก็บินมา แต่ว่าก็บ่หลายนะคะ ปัญหาที่สองก็คือการกัดกินใบของหนอนค่ะ จะเห็นใบแบบนี้ค่ะ พันใบแบบนี้ค่ะ จะมีหนอน เพิ่นพันตัวเองไว้ค่ะท่านผู้ชม หนอนนี่บ่ยากดอก เฮาก็แค่เก็บออกแล้วก็บีบบีบบีบแล้วเพิ่นก็ตายนะคะ แล้วก็ปัญหาประการที่ 3 ก็คือนี่ปัญหาต้นยืดค่ะ ผักอีตู่ต้นยืดต้นยาวนะคะ มันเป็นเพราะอีหยังแล้วก็ใบบางๆนะคะ ก็เป็นเพราะว่าแดดบ่พอค่ะท่านผู้ชม เฮาจะต้องเอาผักอีตู่ไปใส่แดดนะคะ ที่ต้นไม้รำไรนั่นได้เวลาแดดมันฮ้อนๆนะ เฮาก็ยกมาไว้ใต้ฮ่มไม้ได้ แต่ว่าเมื่ออากาศดีขึ้น เฮาก็เอาเพิ่นไปไว้แดดคือเก่านะคะ ผักอีตู่เป็นผักที่ชอบแดดค่ะ นี่นะคะ เฮาจะยกเพิ่นออกมาไว้แดดนะคะ แดดได้ 100% คือแดดเมิดมื้อแฮ่งดีนะคะท่านผู้ชม สำหรับผักอีตู่นะคะ ถ้าเลือกได้ ถ้าเฮาบ่มีแดดเมิดมื้อก็ขอให้เป็นแดดยามเช้านะคะ สัก 4-5 ชั่วโมงนี่ก็จะดี ต้นเพิ่นจะแข็งแรง ใบจะหนา การถอดยอดก็จะดีขึ้นค่ะ ปัญหาที่ 4 ก็คือ เฮาปลูกไปบ่ดนเพิ่นก็จะออกดอกนะคะ ออกดอกออกฝัก และในที่สุดเพิ่นก็ตายไปนะคะ วิธีแก้ก็คือ ถ้าเฮาบ่ต้องการดอก บ่ต้องการฝัก หรือเมล็ดเพิ่นเอามาเฮ็ดพันธุ์ต่อไป เฮาก็เด็ดไว้เรื่อยๆค่ะ เด็ดออก บ่ให้เป็นดอก บ่ให้เป็นฝัก แล้วเขาก็จะแตกยอดอยู่ไปตลอดนะคะ อยู่ได้ดนค่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่มีดอกนะคะ แต่ว่านี่ครูหนูเพียรก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ นี่ ก็รักษาเพิ่นไว้กระถางนี้นะคะ กระถางนี้เลือกที่จะใส่ยอดนะคะ ตัดออกเลยค่ะ เพื่อว่าให้เพิ่นเป็นสาวอยู่ตลอดนะคะ เอิ้นว่าทำสาวก็ได้เนาะ ทำสาวต้นแมงลักค่ะ เด็ดออกเลยนะคะ เทคนิคในการเด็ดผักอีตู่นะคะ ให้เฮาเหลือไว้สองยอดนี่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สองยอดนี่ คือถ้าเฮาเด็ดตรงนี้เนาะ นี่ปึ๊บ นี่ค่ะ ยอดสองยอดนี่เขาก็จะใหญ่มาแทนนะคะ แต่ถ้าเฮาเด็ดบ่เป็น บางคนเด็ดผักอีตู่นี่ เด็ดจนจำเหง้า จักเพิ่นสิให้เขาเอาอีหยังมาเกิดเนาะ ให้เหลือไว้ นี่ค่ะ เหลือไว้สองยอดแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงงามๆ การรดน้ำผักอีตู่ตามปกติแล้วครูหนูเพียรก็จะรดมื้อละเทื่อนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็รดยามเช้าค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้ามื้อใดแดดจัดๆ อากาศร้อนๆ มันบ่พอ มันอาจจะเฮ็ดให้เหี่ยวได้นะคะ เฮาก็จะรดตอนเย็นนำ หรือแล้วแต่ลมฟ้าอากาศค่ะ ถ้ามื้อใดมีฝนตก เฮาก็บ่ต้องรดเนาะ ผักอีตู่เป็นผักที่มักความชุ่มชื้น มักน้ำอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าขาดน้ำแล้วเพิ่นก็จะเหี่ยวให้เฮาเห็นทันทีค่ะ แต่ว่าเขาก็บ่มักน้ำที่แฉะเกินไปนะคะ สรุปว่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาเว้าถึงปัญหาของผักอีตู่ แล้วก็วิธีแก้ปัญหา มีทั้งหมดอยู่สี่ปัญหานะคะ ปัญหาที่ 1 ปัญหายอดหงิกนะคะ ที่เกิดจากเพลี้ย ปัญหาที่ 2 ใบถูกทำลายจากหนอน ปัญหาที่ 3 ต้นยืดต้นยาวใบบางบ่แข็งแรงนะคะ ลำต้นบ่แข็งแรง และปัญหาที่ 4 ปัญหาผักอีตู่ออกดอกออกผล แล้วเขาก็ตายไปนะคะ อายุบ่ยืน ปัญหาทั้งสี่ข้อนี้ครูหนูเพียรก็ได้นำเสนอวิธีแก้ไขสำหรับท่านผู้ชมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการรักษาผักอีตู่ให้อยู่กับฮั้วกับสวนของเฮาได้กินอยู่ตลอดปีนะคะ เป็นวิธีแก้ไขง่ายๆ ที่เฮาเฮ็ดได้โดยบ่ต้องอาศัยสารเคมีค่ะท่านผู้ชม วิธีการเกษตรแบบออร์แกนิก นอกจากจะดีต่อสุขภาพร่างกายของทุกคนในครอบครัวแล้ว ถ้าท่านผู้ชมเอาไปค้าเอาไปขายนะคะ คนที่มาซื้อเฮา เขาก็ได้ผักที่ดีมีคุณภาพ ปลอดภัยต่อสุขภาพของเขานะคะ นั่นก็เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบได้บุญนะคะท่านผู้ชม ครูหนูเพียรก็มีเทคนิคมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูหนูเพียรเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะท่านผู้ชม เพื่อรับเทคนิคใหม่ๆ ในฮั้วในสวนจากครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ